ที่รอคอย
สงครามอาจมีขึ้นแล้วหมดไป ชาติอาจรุ่งเรืองแล้วล่มสลาย แต่ศิลปกรรมอมตะของบรรพชน ต่างยังคงทนถาวร เป็นอนุสรณ์แก่อนาคต ว่าอดีตเคยสร้างสรรค์งานสุนทรี และยังทรงคุณค่านี้ นิรันดร์ ทิพย์แห่งสุนทรี โกลมาสเตอร์ ทิพย์แห่งทอง
เล็กกำลังจะเปลี่ยนบางอย่างเพื่อสิ่งใหม่ที่ดีขึ้น ก็แพนทีนโปรวีใหม่ไงคะ
แพนทีนโปรวีทรีทเมนต์แชมพูใหม่ เพิ่มโปรวิตามิน บี ห้า มากขึ้น ช่วยให้ผมแข็งแรง ซึมซาบบำรุงจากรากจดปลาย ผมดีจากภายในถึงภายนอก
เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมคะ ผมเล็กสุขภาพดี จนเงางามกว่าที่เคย
แพนทีนโปรวีใหม่ เพิ่มโปรวิตามิน บี ห้า มากขึ้น
ไม่ลองเปลี่ยนดูบ้างเหรอคะ
หนาวนี้ให้ผิวสาวเป็นผิวสวยตลอดหนาว ด้วยครีมถนอมผิวสปริงซอง พร้อมความนุ่มละมุนบนเรียวปาก ด้วยลิปสติกสปริงซองโฉมใหม่ พิเศษ สิบห้า บาท
ขายมิสทีนดียังไง
นี่ไงคะ จากที่เคยโหนรถเมล์ เดี๋ยวนี้มีรถของตัวเองแล้ว ก็เพราะขยันขายมิสทีนนี่แหละ มิสทีนขายง่าย สนุกด้วย โทรสมัครวันนี้สิคะ มิสทีนมาแล้วค่ะ
ความสวยใครว่าเปิดเผยไม่ได้ Good Up Bra เผยความสวยด้วยความกระชับกับ Line Fit เน้นให้เห็นเนินอกสวย Good Up Bra จัดทรงสวยให้สวยขึ้น วากอ
ผิวสวย เกิดใหม่ทุกวัน จอห์นสันเบบี้โลชั่นใหม่
วันๆเนี่ยเราต้องผจญกับทั้งฝุ่นทั้งควันทำให้หนังศีรษะแห้งคัน ลองครีมนวดผม Sunsilk Scalp Care Treatment สูตร Double Moisturizer บำรุงหนังศีรษะและเส้นผม ให้ชุ่มชื่นมีสุขภาพดี
ครีมนวดผม Sunsilk Scalp Care Treatment
เขย่าสองจังหวะ
คาสตรอลเขย่าลุ้นโชค สอง จังหวะมูลค่า ยี่สิบ ล้านบาท พบเหรียญขุมทรัพย์แลกฟรีคาสตรอลครึ่งลิตร และชิงรางวัลอีกมากมาย หมดเขต สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ซื้อหนึ่งเหมือนได้สอง
ตอนเนี้ย